แถลงข่าวดีกว่าครับ พี่เป้ครับ big deal คนใหม่ของ Muangthong United มีความเป็นมาเป็นไปทำไมต้องเลือกเอกนิษฐ์ ปัญญาเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ พี่ๆ เพื่อนๆสื่อมวลชนนะครับก็คิดถึงกันมากนะครับก็ถือเป็นการ เปิดบ้านต้อนรับพี่ๆสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกก่อนที่ฤดูกาลแข่งขันจะเริ่ม ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ฝากสวัสดีผู้ติดตามพี่ๆสื่อมวลชนที่ติดตามทางออนไลน์ด้วยแล้วก็แฟนคลับของสโมสรด้วย การเซ็นสัญญากับ เอกนิษฐ์ ปัญญาไม่ใช่เรื่อง ยากเย็นสำหรับการตัดสินใจของสโมสรเลย นะครับอย่างที่ ผมเคยกล่าวโดยตลอดนะครับว่าสโมสรแห่งนี้ จะพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดนะครับเพื่อเป้าหมายของการท้าทายกับตำแหน่งแชมเปี้ยน นะครับยกระดับทีม นะครับแล้วก็ไปให้ไกลที่สุดนะครับเล่นฟุตบอลให้ตื่นเต้นที่สุด นะครับ การเข้ามาของเอกนิษฐ์เนี่ยก็เป็นการตอกย้ำแนวคิดนี้ เขาเป็นผู้เล่น ถือว่ามีผู้เล่นที่มีเป็นพรสวรรค์สูงมาก ของประเทศไทย นะครับทำลายสถิติหลายๆอย่างติดทีมชาติไทยตั้งแต่รุ่นเล็กๆนะครับ19 21 23จนถึงทีมชาติชุดใหญ่เขาก้าวไปติดทีมชาติชุดใหญ่แล้วในยุคของโค้ชนิชิโนะ นะครับ7นัด นะครับแล้วก็ได้รับการ ยกย่องและกล่าวขวัญถึงอย่างมาก นั่นน่าจะเป็นการันตีเพียงพอนะครับว่าเขา เป็นนักเตะมหัศจรรย์นักเตะที่มีพรสวรรค์สูงที่อยู่ในสายตาของทีมงานสเกลแล้วก็รวมไปถึงโค้ชของเรา โดยเฉพาะกับโค้ชมาริโอ คอนเซปต์ของโค้ชมาริโอนะครับอย่างที่บอกว่าเป็น DNA ของเมืองทองเป็นมาริโอ way เนี่ยก็ต้องการทำงานร่วมกับนักเตะดาวรุ่ง นะครับซึ่งจะเห็นส่วนองค์ประกอบของทีมนะครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาก็ทราบนะครับเราสร้างความตื่นเต้นมาก เราอาจจะไม่ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับเราจบฤดูกาลอันดับที่4แต่ก็ เราเชื่อมั่นว่าแฟนคลับทุกคนนะครับพี่ๆสื่อมวลชนที่ติดตาม คงจะชื่นชอบในวิธีการเล่นของเราในวิธีการทำทีมของเรา การมาของเอกนิษฐ์ ปัญญานักเตะ ที่อยู่ในสายตามาโดยตลอด นะครับการเข้ามาของเขาก็ต้องขอบคุณทางเชียงรายยูไนเต็ดด้วยเช่นกันนะครับที่เจรจา ลุล่วงเป็นอย่างดีนะครับก็ต้องขอบคุณประธานท่าน คุณไฮแล้วก็ พ่อปั่นด้วยนะครับผมก็ฝากขอบคุณสามท่านด้วยนะครับก็เป็นดีลที่ลงตัวกันทั้งสองทีม นะครับเรามีนักเตะไปเล่นที่เชียงรายด้วยนะครับ สิ่งที่ บุ๊กจะเข้ามาเติมของเราก็คือเป็นผู้เล่นในแนวรุกนะครับเป็นนักเตะที่ มีวิธีการเล่นที่มี character ของตัวเองนะครับมีเทคนิคที่ดีมีการเล่นทะลุทะลวงจากทางหลังเล่นได้หลายตำแหน่งในแนวรุก นะครับตั้งแต่เราจะเห็นล่าสุดU23ก็ไปเล่นที่ทีม ปีกซ้ายนะครับเขาเล่นหลังแผงหน้าได้เล่นหลังศูนย์หน้าได้นะครับเล่นด้านขวาได้ผมว่าเป็น option ที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับสโมสร นะครับเราก็คาดหวังการเข้ามาของเขาเนี่ยเขาจะทำงานหนักเพื่อไปสู่ในทีมของมาริโอให้เร็วที่สุดแล้วก็รวมไปถึงการสร้างผลงานให้ดีนะครับเราจะเป็น กำลังใจแล้วก็เป็นทีมงานที่สนับสนุนเขาให้เขาไปสู่ในจุดนั้นให้ได้เร็วที่สุดนะครับเราหวังว่าเขาจะเขียนประวัติศาสตร์บทใหม่ร่วมกับสโมสรเมืองทองของเราได้ในที่สุด ครับก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ฝาก บุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญา ด้วยนะครับรวมไปถึงแฟนคลับด้วยผมว่านี่คือการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดดีลหนึ่งของสโมสรในประวัติศาสตร์สโมสรเลยครับ
ก่อนอื่นก็สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็แฟนบอลนะครับ ที่ดูทางถ่ายทอดสดนะครับ ก็ขอบคุณทาง สโมสรเชียงรายนะครับ พี่ฮั่นหรือว่าประธานไฮนะครับ หรือว่าผู้บริหารทุกคนนะครับ ที่ ดูแลผมเป็นอย่างดี มาตลอดนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ ก็ ขอบคุณที่ทำให้ผมได้มาอยู่ ในจุดนี้ครับ
ความรู้สึกครับที่มาอยู่เมืองทองเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ครับผมยังจำได้ดีครับที่มายิงที่เมืองทองครับ <laughs> ก็ตอนนั้นก็ อายุ 15 ครับก็
ครับ
ดีใจมากครับ แล้วก็เป็นประตูแรกของผมครับ ที่ยิงได้ในไทยลีกครับ
อ่าฮะ
ครับผมแล้วก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาอยู่ที่สโมสรเมืองทองครับ ก็ยินดีครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากครับ ที่สโมสรให้โอกาสผมได้มาอยู่ที่นี่ครับ
ครับผมตั้งเป้ากับการเล่นให้กับเมืองทองยังไงบ้างครับเรื่องของเป้าหมายส่วนตัว
ครับผมเป้าหมายของผมก็ผมจะ พยายามทำงานให้หนักครับ แล้วก็พยายามเรียนรู้ระบบการเล่นของเมืองทอง แล้วก็ จะ ช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จในอนาคตให้ได้ครับ
จริงๆก็ไม่อยากจะเปิดเผยมากนะครับแต่ก็ถือว่าดีลหนึ่งในดีลที่สูงสุดของสโมสรเป็นหนึ่งในดีลที่สูงสุด นะครับ นั่นหมายความว่าเราเชื่อมั่นกับเอกนิษฐ์ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ การมาครั้งนี้ของเขาเนี่ยมาในรูปแบบสัญญาระยะยาว นะครับ4 ปีบวก option ขยายเพิ่ม นะครับเราคงได้เห็นเขาเนี่ยเป็นกำลังหลัก เราเชื่อว่าอย่างที่บอกว่า chapter ใหม่ของสโมสรเนี่ยก็จะมีชื่อเขา เรา สำหรับตัวเลขก็คงขออนุญาตอุบเป็นความลับแต่พี่ๆหลายคน พี่ๆสื่อมวลชนก็คงทราบในหน้าข่าวกันอยู่แล้วบ้างนะครับก็ไม่ผิดจาก ตัวเลขนั้นสักเท่าไหร่ครับขอบคุณครับครับผมเชื่อมั่นในความเป็นสโมสรเรามากนะครับเราเป็นสโมสรที่มี character ที่โดดเด่นมีแฟนคลับที่เหนียวแน่นมีการเล่นฟุตบอลที่ตื่นเต้นเพราะว่า ปัจจัยเหล่านี้เป็นปัจจัยแรงดึงดูดที่สำคัญ แต่ก็ต้องขอบคุณน้องเขาด้วยนะครับคำถามแรกที่ได้คุยที่มีโอกาสได้คุยกับน้องหลังจากที่ดีลระหว่างสโมสรผ่านไปเนี่ยผมถามว่า เขาเลือกที่จะมาเล่นเมืองทองหรือเปล่าคำตอบของเขาแล้วเขาขอเลือกเมืองทองก่อนที่พิจารณาสโมสรอื่นนั่นทำให้เราในฐานะผู้ทำทีมผู้บริหารทีมนะครับรู้สึก ดีใจแล้วก็ดีใจที่นักเตะแบบน้องที่มี choice เลือกเหลือเกินนะครับผมเชื่อว่า top team ทุกทีมในประเทศไทยต้องการ เซ็นสัญญากับนักเตะคนนี้ โค้ชมาริโอก็ชื่นชอบเขาด้วยเขาอยู่ใน list อันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับที่จะให้สโมสรเจรจาในการนำตัวเข้ามาสู่ทีมสำหรับโอกาสของนักเตะในระดับที่สูงกว่าไทยลีกนะครับสูงจนหน้าที่จะสามารถช่วย ทีมชาติไทยได้เป็นสิ่งที่สโมสร เป็นนโยบายสโมสรที่อยากทำ นะครับแต่ปัจจัยที่จะไปอยู่ณจุดนั้นของบุ๊กเนี่ยคงต้องขึ้นอยู่หลายอย่าง นะครับฟอร์มปัจจุบันนะครับโอกาสในการเข้าเป็น choice แรกของโค้ชมาริโอ แล้วก็รวมไปถึงการที่ติดทีมชาติชุดใหญ่ นะครับขณะนี้เรายังไม่มองเรายืนยันนะครับผมก็ได้คุยกับบุ๊กมาโดยตลอดคุยกับครอบครัวบุ๊กด้วยยังไม่ใช่ target ของ เจ้าตัวแล้วก็ target ของสโมสรตอนนี้เป้าหมายของเขาคือเป้าหมายของเขาและร่วมกับสโมสรคือการที่ประสบความสำเร็จในการได้เล่นกับเมืองทองแล้วก็พาทีมเมืองทองประสบความสำเร็จ นะครับเรายังไม่คิดไกลขนาดนั้นครับแต่ถามว่านโยบาย ที่มีร่วมกับทางทีมสโมสรในเจลีกก็เป็นหนึ่งในแนวทางที่เราอยากให้เกิดขึ้นเพื่อยกระดับนักฟุตบอลไทยครับ
และลำดับต่อไปครับผมขอเรียนเชิญคุณวิลักษ์โหลทองครับประธานสโมสร muangthong united นะครับวันนี้ให้เกียรติมาเปิดตัวนะครับแล้วก็มามอบเสื้อนะครับรวมทั้งเราจะได้รู้กันว่าเอกนิษฐ์ ปัญญาจะสวมเสื้อหมายเลขอะไรครับ ชูเสื้ออย่างเป็นทางการครับนักฟุตบอล big deal คนใหม่ของ muangthong united ในฤดูกาลนี้นะครับนี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ ยังมีนักเตะนะครับที่อยู่ใน list ที่กำลังจะเปิดตัวในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะสำหรับแฟนเมืองทองนะครับที่ใจจดใจจ่อเลยนะครับทุกวัน อยากจะเห็นนักเตะคนใหม่ของ muangthong united สวมเสื้อหมายเลข7ครับเอกนิษฐ์ ปัญญาครับ
เมืองทอง ของเรา สนามเหย้าทันเดอร์โดมจันโสภา ขอเชิญ พวกเรามา เชียร์บอลไทยให้ไปไกลดังใจฝัน เมืองทอง ลุยเข้าไป ยิ่งเข้าไปทีมไหนก็ตามไม่ทัน เสียงเชียร์ คือเสียงสวรรค์ ไม่ต้องหวั่นพวกเราเชียร์เมืองทอง กิเลนพยอง muangthong united กิเลนพยอง muangthong united กิเลนพยอง muangthong united บุกเข้าไปเอ้าลุยเข้าไปเมืองทอง
สวัสดีครับผมบุ๊กเอกนิษฐ์ ปัญญาครับแล้วเจอกันครับ